ขอเชิญทุกท่านมาร่วมรับฟังพระธรรมเทศนา ของหลวงพ่อดาบส สุมโน อาศรมไผ่มรกต จังหวัดเชียงรายด้วยกันนะครับ วันนี้จะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่อง การทำจิตหยุดให้มีพลังสมาธิ เชิญรับฟังกันได้เลยครับ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะณโอกาสนี้ จะขอ ย้ำถึงเรื่อง จิตหยุด จิตหยุด คือเป็นจิตอย่างไร จิตหยุดในที่นี้ ก็หมายถึงจิตที่มีสมาธิ หรือ การทำสมาธิให้จิตหยุด ไม่ใช่หยุดอย่างคนหลับ คนหลับนอน ไม่รู้เนื้อรู้ตัวอะไรเลย ไม่รู้อารมณ์อะไรเลย อันนั้นไม่ชื่อว่าจิตหยุดในที่นี้ จิตหยุด เป็นจิตที่มี สมาธิ คนที่มีจิตหยุดหรือมีจิตที่เป็นสมาธิ ก็เหมือนกับว่า เป็นคนที่ มีเปรียบ ว่าคนที่ไม่มีสมาธิ หรือจิตไม่หยุด คนที่มีจิตหยุด หรือจิตที่มีสมาธิ ย่อมเป็นจิตที่มีพละคือมีกำลัง จิตที่มีกำลัง ทำอะไร ก็มักจะ สำเร็จ ตามความปรารถนา หรือช่วยให้สิ่งที่จะไม่สำเร็จ เกิดเป็นความสำเร็จขึ้นมา ด้วยอำนาจพลัง คือจิตที่เป็นสมาธิ จิตที่หยุดมีพลังมี อำนาจ มีความศักดิ์สิทธิ์ เหมือนกับ หม้อแบตเตอรี่ หรือถ่านไฟฉาย ที่ ซื้อมาจากตลาด ที่มี ไฟ สมบูรณ์ อยู่ในหม้อนั้นหรืออยู่ในถ่านนั้น ซึ่งเป็นถ่านหรือเป็นหม้อที่ไม่แตกไม่รั่วไม่พัง เมื่อถ่านไฟฉายก็ดีหม้อแบตเตอรี่ก็ดี ไม่รั่วไม่แตกไม่พัง ย่อม มีไฟอยู่ในหม้อนั้น เรียกว่าหม้อนั้น อัดพลังแสงสว่าง หรืออัดกำลังไว้ในหม้อนั้น ฉะนั้นจิตที่หยุด ก็เป็นจิตที่มีพละมีกำลังมาก มีความศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นทำสิ่งใด ก็ ย่อมจะได้เปรียบฟ้า คนที่ไม่มีจิตเป็นสมาธิ หรือจิตที่ไม่หยุด จิตที่หยุด มีผล มีอานิสงส์มากมายเหลือเกิน ไม่อาจที่จะนำมาพรรณนาในที่นี้ได้ จิตที่หยุดมี สองอย่าง มีลักษณะสองอย่างหรือกล่าวได้เป็นสองอย่าง คือหยุด ที่อาศัยอารมณ์ เป็นที่หยุดอยู่อย่างหนึ่ง จิตที่หยุดโดยไม่ต้องอาศัยอารมณ์ เป็นที่หยุดอยู่อย่างหนึ่ง จิตที่หยุดอยู่ที่อาศัยอารมณ์ คือหมายความว่า ยึดเอาอารมณ์ มาเป็น กรรมฐานหรือมาหน่วงไว้ มาถือไว้ หรือมาเพ่ง ให้จิตอยู่กับอารมณ์อันนั้นอันนั้น เช่นเช่นการเจริญ กรรมฐาน ข้อใดข้อหนึ่ง ในกายคตาสติ นึกถึง สรีระ ร่างกายของเรานี่ หนังก็ดี เนื้อก็ดี เส้นเอ็นก็ดี กระดูกก็ดี ผมก็ดี เขี้ยวฟันก็ดี ส่วนใดส่วนหนึ่งก็ดี คือเอามานึกถึง อันนี้เรียกว่าเอามาเป็นอารมณ์ เพื่อให้จิตอยู่ จะสาธยายหรือไม่สาธยาย ก็ชื่อว่าใช้ได้ทั้งนั้น หรือตามความหมายในที่นี้ คำว่าสาธยาย คือหมายความว่าทบทวน แต่ถ้าจะไม่สาธยายคือไม่ทบทวน ก็เพ่งดูเฉยๆจิตก็จะหยุดอยู่ใน อารมณ์หรือลักษณะนั้นๆ อันนี้เรียกว่าจิตอยู่หยุดอยู่ในอารมณ์ ถ้าทำอย่างนี้ได้ จิตก็เป็นสมาธิประการหนึ่ง แต่ประการนี้ ยัง สู้ หยุด ด้วยการไม่มีอารมณ์ไม่ได้ หยุดด้วยการไม่มีอารมณ์ คือสละวางอารมณ์ทั้งหมด คือเป็นจิตที่ ว่างจากความนึกความคิด ความเกาะเกี่ยวยึดถืออะไรทั้งนั้น คือเป็นจิตที่บริสุทธิ์ตามธรรมชาติ ที่กล่าวจิตหยุดทีหลังนี้ คือเป็นการหยุดที่ ที่บริสุทธิ์ เรียก ว่า เจโตวิมุตติ หรือ จิตสงบ ก็ใช่อยู่ เจโตวิมุตติหรือจิตสงบคือไม่มีอารมณ์ ไม่สาธยายอารมณ์ไม่ยึดมั่นในอารมณ์ไม่ดูอารมณ์ ปัดออกหมดสละออกหมดไม่มีความนึกไม่มีความคิด อะไรทั้งนั้น ความนึกความคิดไม่มี เหมือนกับ คนเรา พอไปทำงานนอกบ้านมาแล้ว แล้วก็เข้ามาในบ้าน ไม่ได้เอางานหรือนึกถึงงานนอกบ้านนั้นมา ใส่ใจหรือเอามาไว้ในใจมาทำการงานบ้านของตัวเสีย อันนี้เรียกว่า ความนึกความคิดหรืออารมณ์อันนั้นไม่มี คือไม่มีในใจของเขา หรือของตน เรียกว่าว่างไป ไม่มีนึกไม่มีคิดไม่มีอารมณ์ก็อย่างเดียวกันคือเป็นจิตที่เบา ฉะนั้นจะรู้ได้ว่าจิตที่ เข้าถึงความสงบหรือไม่สงบนั้น ขั้นนี้ จะรู้ได้เองโดยที่ จิตมันเบา จิตมันสบาย จิตมันปลอดโปร่ง จิตมันแจ่มใส อันนี้จะรู้ได้เอง ถ้าจิตไม่เบา ไม่ปลอดโปร่งไม่แจ่มใส ไม่มีความสุข อันนี้ยัง ยังไม่ดี คือหมายความว่ายังไม่เข้าถึงจิต ที่ สงบแท้ จิตที่สงบแท้ต้องเป็นจิตที่บริสุทธิ์ไม่มีอารมณ์ อันนี้สูงกว่าหรือจะว่าทำยากก็ว่าได้ จิตที่เป็นสมาธิมีสองอย่างดังที่ได้กล่าวมา ข้างต้นนี้ คือจิตหยุดโดยมีอารมณ์อย่างหนึ่ง จิตหยุดโดยไม่มีอารมณ์อย่างหนึ่ง ถ้า ตอนที่สอง หรือข้อที่สอง จิตสงบไม่มีอารมณ์ แล้วจิตจะเป็นสมาธิได้อย่างไร ถ้ามีคำซักถามขึ้นเช่นนี้ เพราะว่าคำว่าสมาธิแปลว่าความตั้งมั่น หรือจิตมั่นคง หรือจิตเป็นหนึ่งแน่วแน่ จิตบริสุทธิ์ เมื่อเอาจิตบริสุทธิ์นั้นมานึกถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมา สิ่งนั้นแหละ ก็เป็นอารมณ์ สิ่งนั้นก็เป็นอารมณ์ให้เกิดความสำเร็จขึ้นมา คือสมาธิ ก็มาอยู่ในอารมณ์อันนั้น แต่ถ้าปล่อยวางหมด จิตก็บริสุทธิ์ ไม่ได้ใช้พละไม่ได้ใช้กำลัง ก็อยู่เฉยๆมีความสุขมีความสงบมีความสบาย อันนี้ก็ ไม่ต้องเอาไปนึกไปคิดอันนี้ก็สำเร็จประโยชน์ในด้าน ความสุข ความเยือกเย็น ความสบาย ความพ้นทุกข์ แต่จะใช้จะใช้กำลัง ให้สำเร็จประโยชน์ในทางโลก ก็นึกถึงสิ่งนั้นขึ้นมา จะนึกถึงสิ่งใดก็ตาม นึกถึงการงานหรือนึกถึง สิ่งที่ตัวปรารถนาแก้วแหวนเงินทองข้าวของสมบัติพัสถานต่างๆบริษัทบริวารอะไรก็ตาม นึกถึงสิ่งนั้นขึ้นมาก็อาจจะสำเร็จขึ้นได้ โดยอาศัยกำลังสมาธิ ท่าน องค์หนึ่ง มีจิตเป็นสมาธิ เมื่อมีจิตเป็นสมาธิแล้ว ก็ นึกถึงสิ่งที่ ตัวปรารถนาขึ้นมา สิ่งที่ ตัวปรารถนาขึ้นมานั้น แม้สิ่งที่ไม่มีวิญญาณ นึกให้เป็นสิ่งมีวิญญาณขึ้นมา ก็ยังทำได้ ท่าน คนนั้น ชื่อว่า อภิตะ หรืออภิรโต ภิกขุ วันหนึ่ง คน ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อยากจะ ดูความวิเศษ ของสมาธิที่ท่าน จะทำขึ้นให้ดู ท่านก็ เอาผ้าผืนหนึ่ง ท่านก็เอาผ้าผืนหนึ่งมาบิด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 มานั่งบริกรรมบิดบิด สองมือบิด จะทำให้เป็นงูขึ้นมา คือจะนิรมิต ผ้าผืนนั้นให้เป็นงูขึ้นมา พอมาบิดเป็นเกลียวเป็นเกลียวเหมือนกับฟันได้ ชั่วพักหนึ่งมันจะเป็นจะเป็น แต่ว่า มันก็ ก็ไม่สมบูรณ์ มันจะเป็นจะเป็นก็ไม่สมบูรณ์ เพราะของนั้นมันเป็นของใหญ่ไป เกินขนาดไป ว่ากำลังจิตของท่าน จะมา นึกให้สำเร็จขึ้นได้ยาก ก็เหมือนกับว่า ของสามอย่าง ปูนอย่างหนึ่งทรายอย่างหนึ่ง น้ำอย่างหนึ่ง เอามาผสมกัน ส่วนหนึ่งขาดไปเสีย เช่น น้ำ ไม่เพียงพอเอามาผสม ก็เอามาก่อสร้างอะไรไม่สำเร็จได้ แต่ถ้า ปูนอย่างหนึ่งทรายอย่างหนึ่งน้ำอย่างหนึ่ง มีส่วนอันมาผสมกันกวนๆกันเข้าเข้าเข้ากันเข้า มันก็เอามา ก่อตึกก่อรามอะไรก็สำเร็จประโยชน์ได้ทั้งนั้น แต่ทีนี้ มันขาดกำลังสมาธิของท่าน คือมันของนั้นมันใหญ่เกินไป คือ ท่านเรียกว่า สมาธิไม่เพียงพอ ท่านก็เลยเปลี่ยนบอกว่าเอาใบมะม่วงแห้งมา เอาใบมะม่วงแห้งมาสักสองใบหนึ่ง เจ้าญาติโยมก็ไปเอาใบมะม่วงแห้งมา เอามาส่งให้ ท่าน ท่านก็เอาใบมะม่วงใบหนึ่ง แล้วก็มาบริกรรม นั่งสมาธิ บริกรรมนึกถึง ให้เป็นนก ท่านก็นึกถึงให้ใบมะม่วงนี้ มันเกิดเป็นนกขึ้นมาหรือกลายเป็นนกขึ้นมา แต่นกอะไรไม่รู้ที่ท่านนึกนั่นนะคงจะเป็นนกอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่คนรู้จักกันนั่นแหละ พอนั่งไม่กี่นาที ไม่ถึงสิบห้านาที ท่านก็ เหลียวมาที่ศรัทธาญาติโยม ท่านก็บอกว่า สำเร็จแล้วโยม ท่านก็ ยกกุมมือขึ้นมา ซึ่งใบมะม่วงก็อยู่ในกำมือของท่าน ท่านก็ประคอง ใบมะม่วงนั่นขึ้นมา ก็แท้ที่จริงมันเป็นนกไปแล้ว เป็นนกไปแล้ว ท่านก็แบมือให้ญาติโยมดู ญาติโยมทั้งหลายก็เห็นทุกคนชัดเจน นกตัวนั้นมันอยู่ บนกำมือของท่าน เห็นกันทุกคนดูกันดีๆทุกคน มันใช่นกหรือไม่ใช่นกทุกคนก็ยอมรับว่าเป็นนก แล้วท่านก็ปล่อยออกจากมือไป นกนั่นก็บินไป ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ท่านก็ทำให้ดูอีกทีหนึ่ง ใบมะม่วงใบที่สอง ท่านก็เอามาทำอีกครั้งหนึ่ง ชั่วประเดี๋ยวเดียว บริกรรมประเดี๋ยวเดียว นึกขอให้เป็นนกขึ้นมา ก็ เป็นนกขึ้นมาเป็นตัวที่สอง แล้วก็ปล่อยไปอย่างเดียวกันนั่นแหละ มันก็บินไป ศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายนี่ก็คือ จิตเป็นสมาธิ จิตเป็นสมาธิมีกำลัง เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ นึกอย่างใดนึกปรารถนาอย่างใด ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่เหลือวิสัย เหลือเชื่อ ที่มันจะเป็นไปได้ แต่มันก็เป็นไปได้ นี่คืออำนาจของสมาธิหรืออำนาจของจิต ก็เพราะฉะนั้นพวกพรหมทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย ยิ่งกว่ามนุษย์ ทำไมจะ นิรมิตอะไรขึ้น ไม่ได้แล้ว ก็เพราะฉะนั้นพวกพรหมทั้งหลายก็ดีเทวดาทั้งหลายก็ดี บางพวกก็นิรมิตสิ่งที่ตัวปรารถนาขึ้นมา บางชั้น ไม่ต้องนิรมิตเอง ก็มีเทวดาพวกอื่นนิรมิตให้ ก็มีความสุข ตาม ที่ตัวปรารถนา รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะทั้งหลาย ถ้าญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย นี่ก็คือท่านพระคุณเจ้าหลวงพ่อกล่าวมาถึงเรื่อง จิตที่เป็นสมาธิ นึกถึงสิ่งใด ก็ย่อมจะ ให้สำเร็จประโยชน์ได้แม้สิ่งที่ ไม่น่าเชื่อหรือสิ่งที่เหลือวิสัย ย้อนกล่าวถึง อารมณ์ ที่จะทำให้จิตหยุด บางคนไม่เข้าใจ บางคนไม่เข้าใจ เช่นนึกถึง สิ่งใดสิ่งหนึ่ง จะให้จิตหยุดอยู่ในอารมณ์อันนั้น แต่ว่าสิ่งอันนั้น มันใหญ่เกินไป มันใหญ่เกินไปดูไม่รอบดูไม่ชัด อย่างนี้ก็ ให้เกิดเป็นสมาธิได้ยากเหมือนกัน ถ้าน้อยเกินไป ก็จะดูไม่ชัด เพ่งดูไม่ชัดรู้ไม่ชัด ขนาดเส้นผม หรือเส้นใยไหม ใยแมงมุมอันนี้มันก็น้อยเกินไป ดูไม่ชัด ก็เพราะฉะนั้นจึงไม่ควรที่จะเอาสิ่งที่เล็กเกินไปหรือใหญ่เกินไป แต่ทางที่ดีก็ต้อง งบพอประมาณ กำลังจิตของตัวที่จะ ถือเอาหรือเพ่งเอา ในวัตถุนั้นนั้น เพื่ออาศัยให้เกิดจิตหยุดขึ้นมา จะเป็น ลูกแก้ว หรือจะเป็นผลไม้ใบไม้ ก็อยากให้มัน ใหญ่เกิน ไปจนถึงขนาด ลูกมะพร้าวลูกมันหนุนลูกมะโอมันก็ใหญ่ไปแล้ว ก็เอาเล็กๆกว่านั้นสักน้อยหนึ่งเอาหมอก ลูกแก้วธรรมดาธรรมดา ปลายนิ้วมือนิ้วตีนอะไรนี้ก็ พอจะ เอามาเป็นอารมณ์ได้พอดีพอดี เล็กก็อยากให้มันเล็กจน ขนาดเส้นผม มันก็ จะจับเอามาเป็นนิมิตไม่ได้ ไม่มีสีสันลักษณะให้เห็น ก็เพราะฉะนั้นจึงว่าการทำสมาธิจะนำเอามาเป็น อารมณ์หรือเป็นนิมิตให้จิตเกาะเป็นสมาธินั้น ก็เลือกเอาแต่พอดีพอดี ที่มันไม่ใหญ่เกินไปที่มันไม่น้อยเกินไป ก็จะสำเร็จผลเป็นสมาธิขึ้นมาได้ที่กล่าวมานี้ ที่ท่านอภิจอภิโต ภิกษุนั้น เป็นตัวอย่าง คือว่าสิ่งที่ใหญ่เกินไป ให้กำลังสมาธิไม่เพียงพอ มันก็เลยให้สำเร็จประโยชน์ไม่ได้ เลยก็ต้องเปลี่ยนเอาใบมะม่วง อันพอดี ที่จิตของท่าน จะเพ่งได้ เป็นสมาธิได้ถนัด ท่านพระคุณเจ้า ได้กล่าวมาถึงเรื่องจิตหยุด จิตที่หยุดขั้นที่สองจิตไม่มีความนึกไม่มีความคิดไม่มีอารมณ์แต่ถ้าจะนำมาใช้ ในทางโลก ก็ยิ่งเป็นทางที่ดี แต่ถ้าจิตหยุดมีอารมณ์ บางที นึกสิ่งที่ตัวปรารถนา บางทีสมาธิก็เศร้าหมอง ไม่ผ่องใส ก็ทำให้ สิ่งที่ตัวปรารถนาไม่สำเร็จได้เหมือนกัน แต่ถ้า จิตบริสุทธิ์ผ่องใส เอาสมาธิของจิตที่บริสุทธิ์นั้น มานึกหรือมาปรารถนา ก็จะช่วยให้ ความสำเร็จนั้น ค่อนข้าง จะเป็นความหวัง ท่านพระคุณเจ้าหลวงพ่อแสดงมาถึงจิตหยุดจิตหยุด ว่าเป็นจิตที่มีกำลัง ย่อมให้สำเร็จประโยชน์ ได้ ในโลกนี้ แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วจิตที่หยุด ก็คือเอาสมาธินั้น มาใช้ในทางธรรม คือทำอาสวะกิเลส คือ ความโลภความโกรธความหลงให้หมดไป อันนั้นจึงจะเป็นทางที่ถูกต้องตามหลักพระพุทธศาสนา แสดงมาย่อๆถึงจิตหยุด ก็ขอยุติลงด้วยประการฉะนี้
ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังกันจนจบ ขออานิสงส์ผลบุญจากการร่วมฟังธรรมในครั้งนี้ จงส่งผลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขสวัสดีตลอดไป ปัญหาอุปสรรคทั้งหลายที่เป็นอยู่ ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ